ซี่โครงหมูบาร์บีคิวย่างถ่านทำเองทำเองเด็ดแน่นอน ใบไทม์
พลิกอย่างเงี้ยเข้าหาแล้วก็รูดออก
นี่เหรอพี่อ๋อโหเมื่อกี้ไม่เซียนเลยอ่ะเออนี่ได้ได้ทริคใหม่แล้วในการรูดเวลาทำให้สาวกินแบบเมื่อกี้นี่แบบไม่ได้เลย เนี่ยฮะทุกคนคือที่ตุ๋นนานๆเพราะว่ามันอย่างนี้เนี่ยแหละกินแบบว่าโหเท็กซัสสไตล์อะ ซี่โครงหมูในอุดมคติเลยใช่ไหมฮะก็เป็นเหมือนแบบ ชิ้นใหญ่ๆเนื้อนุ่มๆแบบมีดล่อนมาทีเนี่ยหลุดออกมาจนเหลือแบบกระดูกอย่างเดียวเลย ผมไปเจอสูตรมาว่าการที่จะทำให้ไอเนื้อที่ติดอยู่กระดูกเนี่ยกินง่ายแบบล่อนออกมาเลยอ่ะมันจะต้องมีเคล็ดลับวิธีอย่างหนึ่งฮะก็คือไปต้มไปตุ๋นให้มันแบบเปื่อยแล้วก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงให้เครื่องปรุงนะฮะเข้ากันกับเนื้อของตัวซี่โครงหมูซึ่งจะทำให้ตัวซี่โครงหมูเนี่ยรสเยี่ยมยิ่งขึ้นอีกฮะแต่จะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ซี่โครงบาร์บีคิวสูตรเด็ด ระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลยฮะตามสูตรที่ดูมาเนี่ยฮะก็ต้องมีใบกวางนี่เราจะใส่สักสี่ใบ เพื่อให้กลิ่นหอมโชยออกมาใส่เกลือประมาณสามช้อนครับสามช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงกระเทียมประมาณช้อนครึ่งครับ พริกไทยช้อนครึ่งครับทีนี้ก็ ก็อย่างสุดท้ายฮะซีอิ๊วขาวครับหกช้อนโต๊ะ เมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมไปหมดแล้วเราก็นั่งรอ สี่ชั่วโมง
One hour later.
นี่ครับก็หนึ่งชั่วโมงแล้วฮะเดี๋ยวจะมาเปิดหม้อดูว่าไอ้ซี่โครงกระดูกหมูเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง หอมมากคิดว่าตอนนี้น้ำซุปน่าจะมีความหวานเลยนะ ก็มีความลื่นๆของเนื้อผมคิดว่าอีกต้องอีกสักหน่อยน่าจะดีกว่านี้
Two hours later.
ต้มเสร็จแล้วใช้เวลาต้มแค่ประมาณสองชั่วโมงซึ่งไอตัวเนื้อที่ติดอยู่กับกระดูกเนี่ยมันเริ่มเปื่อยแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยแหละฮะน่าจะกลมกล่อมมากที่สุด อึ๊บ หนักหนักมือสั่นผมเสียวมันจะร่วงจังเลย อ่านี่ฮะ เดี๋ยวขอชิมดีกว่าเพื่อน มันแตกในปากแล้วก็จุยซี่มากๆตอนนี้ นี่ฮะทุกคนตอนนี้ซี่โครงหมูของเราก็พร้อมแล้วนะฮะแต่สิ่งที่ผมจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือซอสบาร์บีคิวฮะไป ทำซอสบาร์บีคิวกัน ทำซอสบาร์บีคิว เราก็ใช้เป็นซอสบาร์บีคิวสำเร็จรูปแต่ว่าจะปรุงด้วยเครื่องเทศอื่นๆเพิ่มเข้าไปเพื่อให้ได้รสชาติที่มันแบบอร่อยมากขึ้นแล้วก็หอมมากขึ้นฮะซอสบาร์บีคิวเนี่ยก็จะใช้ประมาณหนึ่งถ้วยนะฮะก็น่าจะประมาณครึ่งถุงพอดี พริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำผึ้งครับใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นให้ความหวานเพิ่มกลิ่นของน้ำผึ้งเข้าไปต่อไปขาดไม่ได้ก็คือผงปาปริก้าที่จะทำให้รสชาติเนี่ยร้อนแรงมากขึ้นเราจะใช้กันหนึ่งช้อนโต๊ะ สิ่งสุดท้ายครับใบไทม์
พลิกอย่างเงี้ยเข้าหาแล้วก็ลูดออก
นี่เหรอพี่อ๋อโหเมื่อกี้ไม่เซียนเลยอ่ะเออนี่ได้ได้ทริคใหม่แล้วในการรูดเวลาทำให้สาวกินแบบเมื่อกี้นี่แบบไม่ได้เลย นี่ฮะใส่ไปเลย นี่โอเค คน โอเค ตอนนี้ซอสบาร์บีคิวก็พร้อมแล้วใช่ไหมฮะหมูของเรา พร้อมแล้วไปย่างกัน ย่างให้หอม ตอนนี้ไฟข้างหลังก็กำลังจะติดแล้วนะฮะแต่ระหว่างที่รอเนี่ยผมก็จะเอาซี่โครงหมูชิ้นนี้มาทาซอสบาร์บีคิวฮะ ทาไปเลยฮะยิ่ง เยอะก็จะยิ่งซึมซับเข้าไปในเนื้อ คนที่ได้กินชิ้นที่ผมทำเนี่ยฟินแน่นอนฟินแน่นอนฟินแน่นอน เสร็จแล้วเป็นไงฮะสีสัน คอยหมั่นสังเกตสีถ้าเกิดเริ่มไหม้เงี้ยก็ต้องอาจจะต้องรีบเอาออกเพราะว่าจริงๆอ่ะตัวซี่โครงหมูมันสุกอยู่แล้วส่วนกระบวนการเนี้ยก็คือทำเพื่อให้มันแบบเนื้อมีความแบบแห้งๆติดกระดูกนิดนึงฮะ ตอนนี้ผมคิดว่าซี่โครงหมูบาร์บีคิวของผมเนี่ยน่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะมาตักขึ้นมาแล้วก็จะมาหั่นให้เพื่อนๆดูว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไง อืม นี่เป็นไง นี่ผมร้องไห้เพราะความซาบซึ้งในการทำบาร์บีคิวเลยนะฮะเนี่ย เมนูนี้ก็ใช้ระยะเวลาทำประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงฮะเพราะว่าเรานับตั้งแต่การตุ๋นซี่โครงตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอดใจไม่ไหวแล้วที่จะลองชิม ดูดิโหติด เนี่ยฮะทุกคนคือที่ตุ๋นนานๆเพราะว่ามันอย่างนี้เนี่ยแหละ กินแบบว่าโหเท็กซัสสไตล์ เนื้อนุ่มมาก อร่อยมากอ่ะคือเนื้อมันหลุดมาจากแบบตัวกระดูกเลย นี่ นี่ครับเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวดูชิ้นนี้นะ เนี่ย อันนี้คือเนื้อติดกระดูกที่เราไม่ต้องใช้แบบฟันในการแทะหลุดมาทั้งชิ้นเลยอ่ะ อร่อยเนี่ย ตอนที่ผมตุ๋นมันอ่ะผมก็ใส่เครื่องปรุงไปด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกเกลือพริกไทยก็ซีอิ๊วไอ้ส่วนตรงนั้นมันก็ทำให้เนื้อตัวข้างในของหมูอ่ะมันก็มีความเค็มมีความแบบหอมของพริกไทยแล้วก็กระเทียมอยู่แล้วเนี่ยแต่หาว่าแบบผมทำเองคุยเองโวเองแล้วจะหาว่าผมคนขี้คุยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเชิญพี่ๆข้างๆผมที่อยู่ในกองถ่ายเนี่ยมาชิมไปพร้อมกันครับพี่เป้ครับเรียนเชิญชิมฝีมือน้องหน่อยครับ
สวัสดีครับ มีซีเปมครับ
อย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหาที่ไหน
นี่ครับ มีกระดูกอ่อนด้วยนะครับ กินแบบ western ต้องเล่าเรื่องก่อนว่าผมโตฝั่งอเมริกา
สหรัฐอเมริกา
อ๋อเมกาบางนาเมกาบางนา
ไอ้เต้าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไป
ไป อืม อร่อยมากครับ
ไม่กี่คะแนนครับพี่เต็มสิบผมทำเอง
อืมให้สิบสอง
สิบสองเลยเหรอ
แต่ถ้าผมทำเองนะสิบเจ็ดสิบแปดเลย
งั้นผมไปไปแล้วฮะ
<laughs>
สรุปนะครับเมนูวันนี้นะฮะซี่โครงหมูบาร์บีคิวย่างถ่านเนี่ยพูดได้เลยว่าเต็มสิบผมให้สิบเลยที่ไม่หักคะแนนเลยก็เพราะว่าหนึ่งครับผมทำเองผมภูมิใจอันดับสองก็คือปริมาณของมันจุใจครับไม่เหมือนไปกินที่ร้านแล้วก็อันดับที่สามก็คือเป็นรสชาติที่เราต้องการครับถึงแม้เมนูนี้มันอาจจะใช้เวลาทำนานหน่อยขั้นตอนอาจจะเยอะหน่อยแต่ผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเราไปทำมาฮะแล้วได้กินมันได้ลิ้มรสชาติของมันเนี่ยรับรองว่าคุ้มค่ามากๆครับอย่ารีรอฮะเข้าครัวเลยครับสุดท้ายนะฮะในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย นี่ อืม